เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะลงนาม MOU โดยเฉพาะการขยายพื้นที่ทางเศรษฐกิจในชายแดน และก็นิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ด้วย อย่างที่ระยอง อย่างที่สระแก้ว แม้กระทั่งอุตสาหกรรมทวาย รวมไปถึงมาบตาพุดด้วยนะครับ เพราะนี่คือเหตุผลหลักเลยที่จะต้องไปเร่งศึกษาทั้งหมด 3 เส้นทางด้วยกันนะครับ ที่ญี่ปุ่นได้พูดคุยกับทางคุณอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นี่คือเส้นทางหลักๆนะครับ ก็จะย้ำให้คุณผู้ชมได้ทราบคือ เส้นทางนั้นมาจากน้ำพุร้อนกาญจนบุรี กรุงเทพฉะเชิงเทราแยกไปอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และทางแยกจากฉะเชิงเทราไปอำเภอมาบตาพุดจังหวัดระยอง ส่วนอีกเส้นคือเส้นทางของแม่สอดจังหวัดตากจังหวัดมุกดาหาร และรวมไปถึงกรุงเทพเชียงใหม่ ซึ่งขณะนี้เนี่ยญี่ปุ่นบอกว่าสนใจจะรับไว้พิจารณาทั้ง 3 เส้นทางแล้วนะครับ นี่คือความคืบหน้าที่สักประมาณอาทิตย์กว่าๆเราคงเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ